เรายังอยู่กับแซม คุณพ่อลูกอ่อนยอดนักสู้ ผู้รับหน้าที่เลี้ยงดูลูกน้อยตั้งแต่เกิด แทนภรรยาที่ทำงานนอกบ้าน และหารายได้จากการขายรองเท้ามือสองออนไลน์ไปด้วย เขาตั้งใจมาเวทีนี้เพื่อหาเงินลงทุนซื้อรองเท้ามือสองเกรดดีมาขาย หวังเพิ่มรายได้ ซึ่งเมื่อวานนี้ เขาก็สามารถเอาชนะผู้ท้าดวลมาได้เป็นสมัยที่สอง
แซมครับผมแชมป์2สมัยจ้า
พร้อมหมุนวงล้อรับแจ็คพอตรวมเป็นเงินทุนสะสม 55,000 บาท วันนี้คุณพ่อใจแกร่งจะงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้กับผู้ท้าดวล ห้ามพลาด
วันนี้คู่ท้าดวลก็ไม่ธรรมดาฮะเธอคือสาวน้อยจากเผ่าลาหูนะฮะที่เดินทางมาเพื่อหาทุนซ่อมแซมบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณรัฐจากเชียงราย อยากให้คุณพ่อคุณแม่อยู่สบายถูกต้องไหม
ใช่แล้วค่ะ
ฝนตกลงมานี่มันเข้าบ้านไหม
ถ้าฝนแรงก็จะเข้าค่ะ
อ๋อฮะแต่หลังคานี่รั่วอยู่แล้ว
รั่วเป็นบางจุดค่ะ
รั่วเป็นบางจุดอ๋อฮะ
หนูก็ ไม่เคยทำอะไรให้พ่อกับแม่เลยค่ะ หนูก็อยากจะทำให้ท่านค่ะ
อยากจะทำให้ท่าน
อยากให้ ท่านอยู่สบายขึ้นค่ะ
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ